ต้องมีอะสักตัว <laughs> กูไม่น่าโหลด demo มาเล่นเลยไหนมันยังไงสิ มันยังไง อะไรวะเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
อื้อหือโอเคเรากลับมาต่อนะ วันนี้เราก็อยู่กับ Resident Evil สอง นะ ซึ่งเป็นภาค
Is anybody here?
มีใครอยู่นี่ไหมอ่ะฮะแล้วที่อยากจะบอกนี่คือภาค demo นะ คีปเอาออกไปจากที่นี่ นี่คืออะไรอ่ะ ซนได้ไหม เฮ้ยซนได้วะ อ้าว เฮ้ย มีอะไรอ่ะ leon leon ใจเย็นลูกใจเย็น กลับก่อนได้ไหม เอาชิบหายแล้วทางปิดโอเย่แล้ว โอ้ my god แล้วนี่คืออะไร ฟิลก่อนอื่นเลยขอตัว ใครทำเมนเลิศอ่ะ เออ ได้อารมณ์หน่อย เมื่อกี้ภาพสว่างเกิน โอเค อย่านะเว้ย มีปืนนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยหนูด้วย <laughs> มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็แค่สถานีตำรวจร้างที่ นี่คือ เฮ้ย พัก ปืนก่อนเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร และนี่คืออะไร เรารู้ได้ไหม เฮ้ย อมบายเลยสิครับ รออะไร กดแท็บเพื่อเปิด inventory ว้าว ไม่ไว้ใจเลยอะ แล้วเรามาที่นี่ทำไมเนี่ย และคูนซิตี้เนี่ยฮะ มาตามหาประธานาธิบดีอะกงเกงกงเกง จังเลยนะพวกเองเนี่ย นี่คือ อย่านะเว้ย โอเค เปิดไฟได้ โอเค ต่อไปเราก็น่าจะต้องเดินออกไปก่อนนะ แต่มันจะตุ้งแช่เราไหมแค่นั้นแหละ อย่านะเว้ย อ่า <laughs> บรรยากาศสุดยอดมาก โอเค อ้าว กดค้างเหรอโอเค leon อย่าเสียงดัง โอ้โห ไม่ทันละเสียงขนาดนี้ โอ้ ห้องน้ำ ต้องมีสักตัวสองตัวนี่แหละ อะไรอ่ะ <laughs> กลัวหมดแล้ว แม่จ๋า เปิดได้ไหม เฮ้ย โอ้ มียา มียา อ่า ได้ first aid spray มา โอเค เอาไว้ช่องนี้ละ อืม นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมห้องน้ำชายปิดวะ ไม่นะ leon เข้าห้องน้ำหญิงกันเหรอ โอ้โห เกิดความหวั่นไหวในตัวเจ้า leon โอ้ เสียงใครโดนชำแหละอยู่อะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ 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 ใจเย็น ใจเย็น ตกใจหมด เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ อ่า รู้แล้วแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้ ใจเย็นนะ ใจเย็น อ่า มา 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 มาเร็วเพื่อน มาเร็วเพื่อน เอาเฮ้ย เดี๋ยว ตอนหนึ่งโดนไซสอง ตอนนี้ มีเจ้าหน้าที่ เป็นโกโจซาโตรุไปเรียบร้อย โอ้โห แล้วคือ detail โคตร คือ เสียง เสียงอะไร โอ้ย อย่ามายุ่ง รีคอยเร็วสิ เอ็ง โอเวละ สเปรย์ก่อน สเปรย์ สเปรย์ เออ รู้แล้วนะ โอเค use โอเค ไปเร็ว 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 ลุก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  นั่นไงกูว่าแล้ว วิ่ง leon วิ่ง หน้าตั้งเลยลูก หน้าตั้งเลยลูก โว้ย ไอ้นี่ก็จังเลย ไปไกลๆดิ ไปแล้ว มาทางอยู่ไหน ทางอยู่ไหน วิ่ง วิ่งหน้าบังเลย ไอ้ จะเอาเหรอ ผมมา เออมันยัง มันตุยหรือยังน่ะไม่รู้ขอซ้ำก่อน
Damn it.
เพื่อความแน่ใจ มันยัง ไอ้นี่ก็ยังเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวมันหลอกให้ฉันตายใจนะ อุ้ยไอ้นี่หัวแบะเลยอะ รู้ได้ปะ โอ้ย ข้างในก็มีนี่ ไอ้นี่มันดับแล้ว โอเค โอ้ อ๋อ leon ออกไปเร็วเร็ว
Surprise, motherfucker.
ชิบหายละ ชิบหาย โอเค
Got it.
ห้องน้ำไปทางไหนเนาะ กูช่วยมึงนะ
You're safe.
เอาลุง
For now.
Thanks.
โอเคขอบคุณมากที่ช่วยผม
Leon Kennedy. There was another officer I could...
เป็นการเจอกันแล้วแนะและแนะนำตัวกันไปเลย
Yeah.
อ่ะมานี่ เออ
I'm sure you did what you could, Leon.
ไปตรวจสอบก่อนละกัน ไหนๆมันก็เป็น demo แล้ว เออ เออสับสวิต
This is not how I imagined my first day.
เออ leon ไม่ดูเซ็งมากเลย เอาล่ะเครื่องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีกระสุนมีกระสุนเก็บเก็บเก็บรออะไรล่ะ เออ ก็ save ไว้ก่อน เอา save ยังไม่ได้อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ ยังไง puzzle เล่นไงวะ อ่ะก็ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องมีตัวอะไรต้องมีอะไรได้โตแล้วก็กินปะไม่กินปะวะไม่กินปะตอนนี้ ไม่ใช่ คือนี่ อ้าวเฮ้ย โอเคได้ key item มานะฮะตอนนี้ อ่ามีประตูลับด้วยเอ้ยเดี๋ยวเลือด
Yeah. The passage isn't open yet.
ลุงไหวไหมเนี่ย ไปหาหมอเถอะ ลุงมันดื้อวะ ไม่อยากให้มันลงมาเลย <laughs> กลัว สั่นกลัวไปหมดแล้ว แล้วนี่คืออะไร ห้องพยาบาลเปิดบ่ได้ ใครเอาเองมาแขวนแบบนี้ฟะ นะ ทางตรงแบบนี้ไว้ใจได้ปะ <laughs> อ่ะ หลายเกมอะนะ ไว้ใจอะไรมึงไม่ได้เลย อุ้ย เอาชิบหายละ ไปไกลๆ ยังอีก เอากระสุนหมด โอเคเชื่อเพื่อความแน่ใจ ฟันไม่ยั้ง ไม่ยั้ง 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 อือ อือ สู่ขีดยังลูก ให้สู่ขีดอะไร ระแวงไปหมดแล้วอะ leon เองใจกล้ามากเดินมาตรง ควรตกใจอะไรก็ อ่า ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอเค งั้นก็ย้อนไปที่เดิมนะฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Raccoon City นะฮะ ที่มี เอ่อ ภัยพิบัติระดับหมอลำรออยู่ อะไรอยู่วะนะ เฮ้ย เอามาแล้วเหรอ อ่ะ ยังไงสิ ตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวนะ รู้สึกมันมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวไงไม่รู้สิ เริ่มไม่ไว้ใจอะนะ <laughs> เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว ข้างบนอะ มันจะมีไหม อ้าว เฮ้ย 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 อะไรอะ เดี๋ยว เสียงอะไร โอ้โห บ้าเอ้ย
What the fuck?
อย่ามายุ่ง ไม่ไหวละ ต้องหน่อยเถอะ โอเคอันนี้นายดับไปแล้ว อันนี้ก็ไม่น่าจะรอด โอเคโดนช็อตกันไปขนาดนั้นไม่ล่า ไม่น่ารอดแล้วเลย โอเคลิกเกอร์ดิ เคลียร์กับมันหน่อยดิ กลัว กลัวไปเบิร์ดแล้ว โอเคยิงไปก็ไม่เกิดผล
Leon, it's Marvin.
leon นี่มาวินนะ
I need you back here ASAP.
Are you okay, Marvin?
โอเคไม่มา วิน
I've got something to show you.
ก็ฉันมีบางอย่างอยากจะ
Copy that. I'll be right there.
ให้นายเห็น อยากให้เราดูอะไรอ่ะ มาวินต้องไม่เป็นไรนะ What the ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มีไปโอ้จุ๊บโอ้โห โอ้โห
Son of a bitch.
แหม พลาดไปแค่ก้าวเดียว เองเอาซะขนาดนี้เลยนะ เฮ้ยอย่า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  ป้าใจเย็นป้า รู้นะว่ามันมนุษย์เมนเป็นยังไงอะเฮ้ยเจ้า ผมรู้ว่ามนุษย์เมนเป็นยังไงขอร้องอย่าทำอย่างนี้กลัว
What the?
ต้องไปนอนซะ โอเคยัง เฮ้ย ยังอีกเหรอ โอเคน่าจะเรียบร้อยไปละ โอเคเก็บไว้ อันนี้ก็คือ อ๋อนี่ไง อ่า พินพินพินอ๋อใช่ ไม่ดิ พิน นกแล้วก็ยูนิคอร์นป่ะ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง อ่ะนกไอ้ยพินก่อนก็ได้ พิน ผู้หญิง นกเกี่ยวไหม นกไม่เกี่ยวนะ โอเคยังไม่ได้ ต้องนกก่อนเหรอหรือมงกุฎ โอเค งั้นคิดว่าน่าจะเป็น นก ผู้หญิงแล้วก็พิน เฮ้ย เฮ้ย คำใบ้เองได้ผลว่ะ มาใส่แทน เสียงอะไรวะ ไหวไหมเนี่ย ลุง leon มาดูนี่สิ ผู้หญิงคนนี้นะ เขาลากมาส่งให้ฉันทุกวันเลยนะ ถ้าคุณหมายถึงผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผมสั่งมาเองแหละ โอ้ ลาบของแม่นางนี่ ทำให้ฉัน หิวแอบอองอที่อยู่แถวบ้าน มากๆเลย คุณไหวแน่นะ ออกไปรับให้ฉันที ฉันจ่ายเงินแล้ว โอ้ Thanks for player Thanks for playing เอ๊ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเก้านาทีในการเล่นนะฮะ โอเคฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Resident Evil 2 Demo นะ ก็ไม่มีตังค์ซื้ออะ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ แต่ถ้าเดี๋ยวได้ทำการซื้อมาแล้ว เดี๋ยวก็จะเอามาเล่นให้ดูก็ได้นะ อ่ะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณที่เข้ามานะฮะ ไม่ได้เจอทุกคนนานเลย คิดถึงกันไหม ยังไงก็ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ฝนตก อาจจะดูหน่วงๆดูเอื่อยๆนิดหน่อยนะ ในการเล่นของผม เพราะคือแบบ ยังหาความมันไม่ได้เลยไอลิเกอร์ที่จะฆ่ามันมันก็อยู่ไหนไม่รู้อะบ้าเอ้ย โอเคช่างมันเถอะ